ตอนนี้นะครับผมได้เชื่อมต่อ ตัว PC นะครับตัวนี้นะครับที่กำลังใช้อยู่เนี่ย เชื่อมต่อไปที่ตัวเราเตอร์ mikrotik นะครับแล้วผมจะทดลองนะครับจะทดลองว่า Account แต่ละ Account เนี่ย ถ้าเราจะลองด้วยโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับเรามีวิธียังไงบ้าง นะฮะเดี๋ยวผมขอ เข้าไปที่ setting ก่อนแล้วดูที่ว่ามันจะขึ้นบนหน้าจอไหม เดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนสกรีนแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่นะครับ เหมือนมันจะไม่ขึ้นนะครับ ตรงสกรีน ทีนี้เอางี้ก่อนวิธีการ test ก่อน วิธีการ test เนี่ยก็คือให้ไปที่ setting ของตัว Windows เนี่ยนะครับแล้วก็ เลือก นะครับเลือกหัวข้อที่ Network and Internet ซึ่งมันจะมีในเนี้ยในหัวข้อนี้มันจะมีตัวเชื่อมต่อ เดี๋ยวนะครับ ผมจะพยายาม เราจะลองแคปหน้าจอให้ดู ว่ามันจะออกไหม โอเค เนี่ยหน้านี้นะครับ ไปที่หัวข้อ setting นะครับของ Windows แล้วก็มาที่หน้านี้ แล้วเราก็ไปที่หัวข้อ Network and Internet เนี่ย นะครับเข้าไปตรงหัวข้อ Network and Internet แล้วเราก็จะเห็น รูปโทรศัพท์ที่เป็น Dial up อยู่ทางด้านขวามือ ทางด้านซ้ายมือครับ รูปนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ <coughs> เนี่ยจะเป็นรูปนี้อยู่ทางด้านซ้ายมือก็คือเป็นรูปโทรศัพท์นะครับ เป็นรูป หูโทรศัพท์นี่แหละนะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อ Dial up ที่ Dial up เนี่ยมันก็จะมีตัวเชื่อมต่อที่เป็น Broadband Connection ตัวนี้นะครับคือ Broadband Connection ตัวนี้ เราก็คลิกเข้าไปที่ Broadband Connection นี้ได้เลยครับ ซึ่งมันจะมีปุ่ม Connect นะครับ ขึ้นมาเราก็คลิกที่ Connect ถ้าเกิดว่าเราเห็นหน้าต่าง แบบนี้ เนี่ยเราเห็นหน้าต่าง Sign in อย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ย ก็แสดงว่าระบบ PPPoE ของเราเนี่ยพร้อมใช้งานแล้ว นะถ้าระบบเราไม่พร้อมใช้เนี่ยไอ้หน้าต่าง Sign in ตรงนี้มันจะไม่ขึ้น <coughs> นะอันนี้เป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าระบบของเราเนี่ยในโครงข่ายเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร ปัญหาอาจจะไปเกิดจากการ config ตัวเราเตอร์อาจจะไปเกิดจากการ reset ตัวเราเตอร์ ซึ่งผมก็เจอบ่อยที่ลูกค้าอาจจะไปกดปุ่มเองหรือเข้าไป reset เองอะไรอย่างเงี้ยก็มีเจอบ่อยเหมือนกัน นะครับแต่ถ้ามันขึ้นหน้าต่าง Sign in ตรงนี้ขึ้นมา ก็ให้รู้ไว้เลยว่าระบบเราทำงานได้ นะครับทีนี้ผมก็จะใช้ Account 101 กับ 101 นะครับคือ user 101 password 101 เพื่อที่จะ dial เข้าไป ตอนนี้ผมกำลัง dial เข้าไปอยู่ อ๋อครับ เหมือนมันผมจะใช้ เดี๋ยวนะครับ เหมือนว่ามันมี account ค้างอยู่ เดี๋ยวผมลบทิ้งไปก่อน <coughs> ผมเชื่อมได้แล้วนะครับ การที่ผมเชื่อมได้เนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่า connect แบบนี้ เนี่ยขึ้นคำว่า connect แบบนี้นะครับ ถ้ามันขึ้น connect แบบนี้ก็แสดงว่า โน้ตบุ๊กนะครับของเราเนี่ย dial เข้าไปในระบบ PPPoE ได้ด้วยตัว server PPPoE ที่เราทำขึ้นมา เพราะฉะนั้นที่ผมจะเข้าไปมอนิเตอร์ดูนะ ผมขอสลับภาพไปเป็นตัว Winbox ก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะไป ดูที่ตัวโปรแกรมนะครับ เนี่ยนะครับ มันมี Account 101 เนี่ย dial เข้ามา มันก็จะต้องมาโชว์ที่โปรไฟล์ โทษต้องมาโชว์ที่ Active Connection และที่ Interface นะครับ ก็จะมีขึ้นมาโชว์ด้วยเช่นเดียวกันงั้นความต่างระหว่างการโชว์ที่ Active Connection Active Connection จะโชว์ว่า ตัว CPE ที่เราเข้ามาเนี่ยเป็น ID เป็น MAC address อะไร และได้ IP อะไร แล้วเวลาเนี่ยมาด้วยเวลาคือเข้ามาในระบบเนี่ยกี่นาทีแล้ว นะครับ ตัวที่ Interface ก็จะมาโชว์ในส่วนของ ตัว Traffic นะครับ ตัว bandwidth ที่ใช้นะครับว่าเนี่ยใช้ bandwidth อะไรอยู่เท่าไหร่มากน้อยแค่ไหน นะผมจะลอง test speed ดูนะครับ ขอสลับภาพ ผมจะลอง test speed ดูนะ ซึ่ง Account 101 อยู่ในแพ็กเกจ 50/10 นะครับ ก็คือดาวน์โหลด 50 เมก อัปโหลด 10 เมก โอเค ผมจะเริ่มทดสอบนะครับ ซึ่งในความเร็วดาวน์โหลดก็ต้องไม่เกิน 50 เมกอะ แล้วก็ความเร็วอัปโหลดก็ต้องไม่เกิน 10 เมกอะนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ โอเค เราได้ 48.88 นี่คือความเร็วดาวน์โหลด แล้วก็ความเร็วอัปโหลดเราก็จะได้ ไปแล้วนะครับ 9.4.5.6 จบที่เท่าไหร่ครับ จบที่ 9.8 ก็ใกล้เคียงที่ 50/10 ไหมล่ะ ใช่ไหมก็ใกล้เคียงที่ 50/10 นะครับ ถ้าผมจะลองเปลี่ยน Account ไปเป็น 202 บ้าง นะครับ ตอนนี้ผมใช้ 202 นะครับ แล้วก็ Connect เดี๋ยวดูที่ Winbox แป๊บหนึ่งว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่า อ๋อ 201 ผมไปใช้ 202 หรือเปล่าเนี่ย 201 201 โอเค เชื่อมแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมพิมพ์ผิดนะครับ แล้วก็ผมจะ test speed ใหม่อีกทีหนึ่ง ซึ่งมันก็ควรจะต้องเป็น 70/20 นะครับ ก็ไปจบที่ 68.45 เดี๋ยวดูอัปโหลด นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าถ้าเราตั้งตัวเลขไว้พอดีเนี่ย เวลา test speed มาเนี่ย บางทีมันไม่ถึงอะนะครับ พอมันไม่ถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องไปเถียงกับลูกค้าอีกว่า เราปล่อยมาปกตินะ เราปล่อยมาก็คือตามตกลงนะ แต่ว่าเวลา test speed แล้วมันไม่ถึง นะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็ไม่ถึงหรอกครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้มันถึงเนี่ย มันก็ไม่ยากหรอกครับ คุณก็แค่ ปรับเพดานขึ้นมาอีกสักนิดนึงเพื่อให้เวลา test speed แล้วมันก็ถึงกับสิ่งที่คุณต้องการ นะ อย่างเนี้ยผม test ครั้งเนี้ย ผม test อีกครั้งนึงก่อนนะ ว่ามันจะได้ถึง 70ไหมดาวน์โหลดนะว่าจะถึง 70 หรือเปล่า ผ่านไปก็ยัง 68 ครั้งที่ 2 ก็ยังได้ 68.50 เห็นไหมครับ นี่ดูอัปโหลด ผมว่าครั้งนี้จบไม่ถึง 20 แน่ ได้ 19.47 ไม่ถึง 20 นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> กับแพ็กเกจที่ 3 นะ ซึ่งมันควรจะเป็น 9 เอาอันนี้ก่อน เอาอันนี้ดีกว่า เอาอันเนี้ยที่มันไม่ถึง 70 มันไม่ถึง 20 เนี่ย เดี๋ยวผมจะปรับความเร็วเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมจะปรับความเร็วเพิ่มขึ้นมาที่โปรไฟล์ที่ 2เดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ ว่าผมปรับขึ้นมายังไง ผมก็ไปที่โปรไฟล์แล้วก็ที่แพ็กเกจที่ 2 ซึ่งเนี่ย rate limit เนี่ยมันจะแบบพอดีเลยอ่ะ 20/70 นะครับ ผมก็ปรับขึ้นไปสักหน่อยก็ได้นะครับสัก 27 77 นะ โอเค ผมกลายเป็น 27/77 แล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ disconnect แล้วก็ connect เข้าไปใหม่ที่ account 201 นะครับ ซึ่ง account นี้จะอยู่ในแพ็กเกจที่ 2 แล้วก็ผมก็จะ test speed อีกครั้งหนึ่งใหม่ ผมจะปรับไปเป็นหน้าจอ test speed ให้ดูนะครับโอเค ดูใหม่นะครับ ผมจะ test speed ใหม่ จะดูที่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะได้มากกว่า 70 ไหมเห็นไหมครับ ทะลุ 70 ไปแล้ว ซึ่งเราตั้งไว้ 77 นะโอเค ทะลุ 70 นะครับ 75 เพดานจริงๆ แพ็กเกจจริงๆ คือเขาซื้อเขาจ่ายเงินที่ 70 เมกนะครับ แต่เวลา test ได้ถึง 75 ผมว่าคนจ่ายเงินมีความสุขแล้วล่ะครับ ตอนนี้ กับในครั้งก่อนหน้านี้มันไม่ถึง 70 เราก็ต้องมานั่งเถียงกันว่าทำไมมันถึงมันทำไมมันไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าเกินเนี่ย ลูกค้าก็จะเอาละโดยวิสัยก็จะนิ่งเงียบแหละครับ เพราะว่ามันเร็วกว่าสิ่งที่เขาได้ มันก็เป็นประโยชน์เขาแหละ มันก็กลายเป็น 75/24 แทนที่มันจะเป็น 68 กว่าๆกับ 19 กว่าๆใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาเราไปทำงานให้ลูกค้า ส่วนแพ็กเกจที่3แพ็กเกจที่ 3 นี่ผมจะปรับขึ้นไปเลยนะครับ เป็น 37 อัปโหลด ซึ่งปกติมันควรจะเป็น 30 ใช่ไหมแล้วเป็น 37/97 นะครับ แล้วผมก็จะล็อกอินเข้าไปด้วย Account 301 เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะ test speed นะครับ อันนี้คือ Account 301 ที่ความเร็ว 90 ดาวน์โหลด 30 อัปโหลดนะครับ นี่คือผมปรับเกินไปเลยนะครับ ปรับเกินไปอย่างละ7 เมกนะครับ เกินแน่นอนครับ เป็น 93 93.94 ก็ตีไป 94 นะ ส่วนอัปโหลดเนี่ย มันควรจะเป็น 30 อันนี้น่าจะจบที่ตัวเลข 33 34.9 ก็ตีเป็น 35 นะครับ นี่คืองานบริการ นะครับ นี่เห็น ฟังอัปโหลดโอเค นะครับ นี่คืองานบริการ PPPoE Server อันนี้เราทดลองด้วย โน้ตบุ๊กนะครับ เราใช้โน้ตบุ๊กเป็นตัวทดลองนะครับ เดี๋ยวทีนี้ ผมจะใช้ตัว CPE Router บ้าง ใช้ตัว Router ที่เราใช้บริการทั่วๆไปเนี่ย มาเป็นตัวทดลองว่าเราต้องเข้าไปตั้งค่า config อะไรบ้างในตัวอุปกรณ์ เพื่อที่จะให้ใช้งานกับระบบ PPPoE Server ของเราได้นะครับ